ผมอยู่เมืองจริงมาก่อน รู้แต่พญานาคสิยังไม่มีเลย
ไม่มีเหรอ
ครับ
เอ้า ไม่มีก็ไม่มีรำคาญจริงๆ โอมมหาระรวยใครเห็นงงงวยผูกใจชายหญิง ปัญญาจะแจ่มหัวแหลมเหมือนลิง ถึงคราวต้องวิ่งใครไล่ไม่ทันเพียงจึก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 
เดียวอ่ะตายเลยอ่ะตายจริงๆอ่ะ
50 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นปลาอินทรีย์ผสมไก่ได้มาลองได้นะ ของอร่อยนะคะ ลูกค้าประจำเยอะนะคะ 50 บาทจะเก็บไว้ทานได้เลย อร่อยนะคะ ไม่ใกล้ขนาดนั้นนะแต่ว่ามาได้ อร่อยนะคะ
ไม่ขาย ถามได้นะคะ
这个。